สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุขคน วันนี้กับวันเกิดน้องเติ้ลพี่น้องเปิดร้อยเอ้ยเปิดดูแม่ก็เปิดก็ได้
จะไม่ยานะปัจจุบันแล้วก็
เอาลูกมาใจ
เฮ้ยระวังไปลงห้องโตเตงเด้อเฮ้ย
ลุงกี้เขาลุงนี่ไปใส่
เออ
มันหนัก
อะไรยังวะ บัดนี้ไปเห็นกัน
เขาว่าลุงบ่ได้อยู่นอกเลย
คือมันหนัก
ลุงขึ้นเทิงบ่จัก
กี้เลย
เออ
ไม่โป้งทะเลกันมาทางเฮาบัดไปทางเขาบัดไปเฮ้ยเขาบัดสิว่าโอ้
นี่เจ้าของวันเกิดใส่ชุดแขน้อยอยู่ เจ้าของวันเกิดสีเท้าแล้ว
จ้าไม่หามจ้าลงลุงหน่อยจ้าเลยจ้า
โอ้ยสิบอก
จ้าเรื่อย
บีเบอร์บีเบอร์
โอ้ยเขาเอาให้เอาทางน้ำป่าก็ได้มันเคยเปิดเค้ก
นี่ชื่อ
เอาออกเอ้ยยกออกแต่
น้องเติ้ล
น้องเติ้ล
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปี จาก
อ่าเทียน
คนสั่งว่าเอาสื่อแนวไหนน้องเติ้ลหนึ่งปีเหรอ
เอาปาก
สั่งข้าวเซงจวดเลยเราเห็นไหม
เอาออกเป่าแล้วก่อน
สามชั่วโมง
โอ้พระเจ้าสิเสียบเทียนอะไรพี่น้อง
เอาใน
สบาย
ตาสวดให้เค้ก
โอ้ยจนหิวเผาเราอะ
มันเกิดกับท่าน
หนึ่งเนาะใส่ดอกเบี้ยพ่อเนาะ
เออ
หัวเพ่ย
แม่
ขวบหนึ่ง
จากลุงกี้ไปใส่
โอ้สิเป้าเลย
เออ
สิเป้าเลย
เคน้อยหรอกแต่พอมันเกิดเป็นกัน
มา ได้แบบพระแฉกนะ
ไปแชกเด้
ลูกกินหน่อยได้สะ
เด้น่ะน้ำบักหำ
ลูกกินหน่อยได้สะ
จาก
อ้าวอุตส่าห์ถาม
ลูกกี้ก่อน
เป็นยากเลยจ้า
เรียวมาอีกแล้วมัน
ชั่วแล้วนั่งพายหมกโม่อยู่หัน
สงสัยเราขึ้น
ยังเอาเงินอยู่
วันเกิดพี่น้องเอ้ยลุงลุงมาชื่อให้นี่ชื่อเพิ่น
อืม
น้องเติ้ลหนึ่งปี
อีซีมันมาจะเป็นถือว่าน้องพันมา
แขกอีแม่แขกแม่
วันนี้จ้าต้องซื้อจ้ากูปีแล้วกันเลยนี่นะโอ้ย
อันยังลูกอันยังไปแฉกนี่มาห้ามที่จูดเทียนแหละหาลูกกินหน่อยก่อนลูก
ห้องลูกกี้ลูกกี้เอ้ยน้องมาทอน
เออ
แต่ของมันเกิดใจห่อนจากจุดเทียนเลย
ขีดสละเอา
เอาประดำมามามันประดำไปเลย
พอดำผัดย่าง ตีนไก่ เอ้ยเราจะกินเลย
ว่าจะเห็นคลิปแล้วก็โทรมาแล้ว
อืม
ไอ้ดำนะแม่นประดำนั่นนี่
คือเป็นมาส
ที่ไม่สเตะกูหาล่างหักเดี๋ยวเนาะ
เคยหักบ่
อ้าวมืองานวันเกิดระบาดขนาด
หักกินดำนะ
ไปหักหาไปล่าง น้องเอ้ยกินจนหัก
พอหักมันกินเดี๋ยวก็ดอกเป็นท้อง
เปลือกมา เอาก็จะว่าเนาะ
เออ
เอามากินเพื่อ
เอ้ยอามึงเรื่องบ่
ไอ้บอกสาวโบราณ
มาแล้วลงมาแล้ว
กินเพื่อมันจะว่า
เอออาจารย์จะว่ากินอะไรแต่ใครอยู่
ใช่กันน่ะเค้กอีกแล้วเหรอ
เรียกมึงจงมาผูกแขนร้านนะคะเนาะ
ได้เหรอ
เนาะ
ไก่คนละ
สวัสดีพี่น้อง
พี่เจ้าผูกแขน
ของร้านหน่อย
ถ่ายผูกแขนบ่มี
ถ่ายผู้แค้นมีอยู่บ่
ลูกว่ายก
ผูกกระเท้า
เราผูกดอกบ้าโทมันแห้ง
อยากกินเค้กแล้ว
เขาคืนน้ำลายกกบ จะมากระชูนนี่
กะลิงเบิกเมีย
เอออ่ะเต้นเต้น
เอื้อยให้หามือ
บ้าโทหามือ
เอ้ยเปิดงานก่อนเลย
อ่ะกระลิงให้เต้น
เดี๋ยวเงินมา
ปึ๊บ
ลุงมาได้ยักบาท
เดี๋ยวคืน
มีเงินคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
ทูทำไมลูกทู
เออคุณยาย
ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมลูก
นี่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 
รู้ใช้เงินเนี่ย
นี่
ทวงเงินลูกหลานเงินบ่
พี่พี่พี่
เขิ
เฮ็ดเป็นแบบเดียว
ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อ
เอามา
รู้จักใช่บ่
ทูงาม
ถูกไหมลูกหลานได้ลูกถูกเอ้า
ทูทำไมลูก
ทูทูหญ้าก่อนลูกทูหญ้าก่อน
ให้เต้นถู
ทูหญ้าเร็วโอ้เฮ็ดบาทเดียวตอนนั้น
เออพูดป้า
เอา
ขอบคุณเด้
คุณสั
อยายเนาะ
เกต
ถูกจักอาย
เงินมาให้
อีแม่อีแม่ก็ได้ลูกมาเพิ่มเหรอ
เออได้ลูกมาเพิ่ม
ห้าร้อยแล้วก็ลุงซื้อเค้กให้แล้วก็
มึงในที่
เมื่อก่อนก็คุณป้าหรือคุณยายเนาะมันก็ฝากมาให้สามแสนปลาย
เดี๋ยวก็ไม่ว่าใหม่ลูกว่าใหม่ลูก
เลย
มามามาเทียนมานะ
แม่ถ้าลูกนะมุ
มันยังโหลดคลิปอยู่
ว่าเพิ่นสิบ่ได้พัวง่ายบ่ได้เพิ่นสิเขาสิมาขอผู้อื่น
อ๋ออันกระไพมา
กระไพให้ลุง
ใช้บังคับเรียนใช้
ด้วย
กระไพอยู่ไสเมื่อกี้นี่นะจ๊ะอ่าต่อยรอด
นะคะวันนี้ก็วันเกิดน้องเติ้ลนะคะ
อ่าร้องเพลง
ปี
ลองเพลงไหม
Birthday to you
เวลาที่บอกเขาพี่น้องเอ้ย
Day to you
ภาพบรรยากาศ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเลย เป่าลูกเป่ามานี่ เป่าดู เป่าดู
บ๊ายบายเด้อ
เป่า อธิษฐานอธิษฐาน เน่
มาหน่อยเอ้ย
เด้
มาหน่อยเอ้ย
ไอ้ดำก็มาเลย ไอ้ด
ขอบคุณคุณยายด้วยครับเด้อสำหรับหาร้อยบาทถูกแค่น้องเติ้ลเป็นฝากมาจากคุณเศร้านี่ ทูไม่ลูกทู
ำยาย ก็ลุงลุงแล้วก็ลูกก่อน
ทูลูกทู
ขอบคุณพี่มากๆ
ทูโยกขึ้น
บอกเลขพ่อ
โอ้เก่ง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 
ลุงซื้อเค้กให้หนึ่งก้อน
ขอบคุณค่ะ แพท
คุณอาทูอีกเลย
จ้า
นะ
โอ้ยมันโหดแต่เด็ก
บ่แซ่บบ่
คุณอาลุงมาแล้วคุณ ลุงกำลังไปงานเงินเงินลงมาให้หลาน
มาตอนนี้
เตะเตะกันหน้าสะดุดเสียสับเงิน
บอกไม่ลุงกี้หากมา
ลุงอย่าทำลุงกันลุง ลุงเอาลุงมาแม่
น้องใส่ย่างมาดิฮะ
เอาลุงมา ลุง
หยุดไหมแม่
ถูอ่ะถูกน้ำลุงถูน้ำลุง ถูก่อนมือทำอะไร ยกขึ้น
ทุกย่ามาก
นี่มือที่ซ้อนมา
บักเท้า
ดูอ่ะเฮ็ดเองมาเลย
เป่ายัง
เอาออกเอามากินมามามากิน
ลุงจีมาบ่ทันเลยเป่าแล้ว
คุณอามาไม่ทันเลย
เออยังไม่ได้เละ
เอามาดัง
อันว่าสิทอดปีกเป็ดบ่
เอาเอา
ตีนไก่ย่างซุป
เอาถ้วยน้อยมาในดัง
คนย่างปฏินางซีไหนซีกับเจดามนั่น จีหัวมันใส่ลงไป
เอาอยู่ดีได้
โอ้ยพาเข้ามาอีกก่อน
โอ้ย
เตรเตร
ดีใจ เออดีใจ
ดีใจป่ะ
เอา เอาเค้กออก แล้วก็กินไปว่างใส่กระโตก เอามีกระโตกซูบ่
บอก
อีกอันหนึ่งก็ค่ะ
โอ้ยได้สิบีหา
กระโตกกระโตกอันนี้นะ
เอาบ่เบิ่ง
สิ กระโตกข้างหลังนะ
กินกินเค้กมา
ข้าวยัง
คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ จ้าไหมลูก หน้าหวานเลย
พบกันใหม่คลิปหน้า
อีซี
สุกูสุคนเด้อสบายดี
แม่แค่นี้นะ
ตีนไก่ดิใจหนาวสูง
ถูโต๊ะแล้วโต๊ะแล้ว
ตบมือแปลกๆเนาะ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องเติ้ลนะคะ
กันทิ้งกันทิ้งมากินเค้กวันเกิดน้องเติ้ลเด้อ
มาเด้อ
ไวๆเนาะผู้ผู้ดี ซอยแม่ขายของได้อลูกหล่าเอ้ย เออ
อยากได้แล้ว
มีแต่อีแม่ขอแน่
แม่ด
อีแม่ขอแน่สองร้อยไปซื้อของเล่น
เค้กป่ะ
สีไปนะแม่สีไปเขา
กินบัด
ว่ามันนี่เข้มบานาบอกกันยังอยู่เป็ดเจ้าก็เป็นบานาบอกว่ะ
เขาพูดเมื่อกี้ก็ยัง
อันต้องมาลูกก่อนเจ้า
อ๋อ
ลมพัดมาได้ยินเสียงว่ากินลมพัดมาเสียงว่ากิน ลมพัดมา
พี่น้องเอ้ยเขามีแขกมาเยี่ยมสองสามเอ้ยซีกับเจ้ากับเห็นหน้าเห็นตา
สวัสดี
มามา
เจ้ากับเห็นหน้าเห็นตาเอ้ยซีนะ
ฝากกินเราไปฝากกราฟซูบันปังน่ะ
เอาไว้เนาะเอาไปที่ต้องไปได้
เอาไปกินเด้อนางเดี๋ยวพาลูกมึงอ่ะ
เมื่อฮือเจอกันเด้อบนบ้านเจ้าอะเด้อ
โอเคจ้า
เมนเมียใหม่คือไฟไฟสดไฟใหม่ มัน
เม็ดยังเอ้ย
แม่ยังพระจูบยัง
จุดอย่างบอก
เอาไปจุดยา
ก็เดี๋ยวไม่
ซูซูก็อยู่บ่เป็นแท้
ดำจานหนึ่งเบิดละ มันมีบักลาย หนังไปไม่เรื่อง
จะเซ่
นั่งลงนั่งลง
ที่ยังมาหาระเบา
แม่ก็ลงมาแล้ว
ห้องห้องกระทิบนี่ไม่ร้อย
ไอ้ที่เอิญดังๆเด้อหนู
จ้องอย่างเดียวดีอันนี้ก็ดี
จะเขาจุดข้างนอก
เจ๊ดำมันเผายังข้างนอก เผายางบอก
ไอ้ดำกินนะแม่ด
เนี่ยไปทางกลางพูดไอ้นะ
ำว่ามันจะขึ้นหน้าเจ้ามันนี่นะ
บ่วงกับไปมาบ่ได้
ไอ้ดำจะว่าว่าจะชื่อเค้กได้มื้อนั้นเดี๋ยวเขาได้ยินแว่วๆได้
เอาเงินเจ้า
อะไรจะขึ้นเป็นคนจังซี่
ผ่านเลยเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ที่เอาเค้ก
โอ้ยไอ้ของของ
บ่เอิ้นกับบ่มาเนาะซู
อย่าไป
จะมันเกลียดง่าย พวกอีเดียดเทียงหลังนั่นเด้ บ่ที่แม่มัน
เดี๋ยวนี้ฮะ
กิน
อันนี้เอาไปเลยเอาไปเลย ของอาใช่บ่ ของอาติงบ่ ปลาหมึกย่างตีนไก่ย่าง
สิบเอ็ดนาที
ขอบ่วงมันได้ไหม
แล้ว
บัวไหม
อย่าไปได้ดำย่างเลยกูได้
กุ้งแล้ว
หัว
เต็มตีนแล้ว
สองละล้านจะตีกันแล้วพี่น้องเนี่ยแย่งกันละ
ฮามล่าบ่ฮาม
เจ๊ไส้แดงนะ เจ๊ไส้แดงนะสีสตอมาซู ประมาณสตอแบบเออเขาบอกเออ
ขอบคุณคุณป้าแล้วก็หลวงลุงมากๆ เด้อสำหรับอ่าเงินผูกแขนหาแล้วแล้วก็เค้กเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
โอ้ยผู้บ้า